กรมการแพทย์แผนไทยฮะและการแพทย์ทางเลือกนี่นะครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยนำ
ค่ะ
AI
อืม
มาวิเคราะห์ข้อมูลให้คำปรึกษาแบบแพทย์แผนไทยฮะเขาบอกมี 2 ฟังก์ชันเด็ด
จะเป็นยังไงนะอา
2 ฟังก์ชันเด็ด ฟังก์ชันแรกเลยคือ
ค่ะ
Panthai AI Doctor เขาบอกวินิจฉัย 5 โรคสำคัญก่อน ก็เป็นโรคที่เป็นโรคแบบว่ามหาชนนะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
มีทั้งไข้หวัดท้องอืดลมพิษปวดคอบ่าไหล่เขาบอกว่าปัญหาโลหิตระดูสตรีก็ได้ด้วย โอ้เขาบอกแม่นและรวดเร็ว อันนี้อันแรกนะ
อืมอาๆ
ถ้าพูดกับบ้านๆคือเหมือนปวดประจำเดือนนะครับ
อาๆ
แล้วมาวิเคราะห์กันผ่านทางไอตัวแผนไทย AI ก้อนนี้
อ
AI Doctor เนี่ย
ืม
แล้วต่อมาก็เป็นแผนไทย
ค่ะ
AI Chatbot ฮะ ให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพสมุนไพรเข้าใจง่าย
อืม
วิเคราะห์ได้และที่สำคัญการข่าวปลอม เพราะสมัยนี้อะไรบางทีผู้เฒ่าผู้แก่ขอโทษไม่ได้บูลลี่กันนะฮะ แต่คือส่งข่าวกันมาเนี่ยเอ๊ะไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน
เขาเชื่อไปแล้ว100%นะถ้าข่าวปลอมอะ
ก็เอาอันเนี้ยเข้า AI ก้อนเนี้ย
อา
และเช็คหน่อยว่ามันจริงหรือปลอม
อ๋อ
97%เขาบอกแม่นมาก เพราะว่ากรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับคว้า
ค่ะ
3 รางวัลเลิศรัฐนะฮะในปี 68 นะครับ
อืม
ทั้งด้านการบริหารจัดการ การบริหาร
ค่ะ
4.0 และ
อืม
AI เนี่ยถ้ามารวมกับสมุนไพรไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะ และทันสมัยมาก ๆ ด้วยคุณผู้ชม
อืม